สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับนี่เลยไดโนเสาร์ ยูนิคอร์น โอ้ ไดโนเสาร์สีแดง ม้าลาย อะไรเอ่ยแม่เข้าพวก ก็จะเอาม้าลายนี่แหละ <laughs> นี่ มีหมูน้อยด้วยมีช้าง อืม ดูสิ โอ้ ไม่มีปีกด้วย ยูนิคอร์นก็มีปีกไดโนเสาร์ก็มีปีกน้องๆ ตึกอุ้ยเสียงมันเพราะมาก ดูสิ ปีกไม่ขยับนะคะ อันนี้ไหน ดูยูนิคอร์นดีกว่า ยูนิคอร์นตัวเล็กของเราเจ้าตัวเล็กของเรายูนิคอร์น เจ้าหมูก็มีสีชมพู pink นะคะ สีชมพู pink ไหน นี่มีถ่านนะคะถ่านสองก้อน ใช้ถ่านสองก้อนนะคะน้องๆ ตรงไหนเอ่ย โอ้ วิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยเขาวิ่งเร็ว อ้าว อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยดูขาเขาวิ่งเร็วมากเลยนะคะ ดูขาเขาดิ แต่พอเราวางลงไปปุ๊บ อันนี้ถ่านน่าจะอ่อนนะคะน้องๆ แต่น้องน่ารักมากเลย ดูสิ โอ้ เดินต้องเตี้ยมต้องเตี้ยมเลย เนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ สั้นๆด้วย อ้าว เขาไปชนเขาอีก อ้าว ดู ดูขานะคะ โอ้ วางลงไป วางลงไป เอาวิ่งเข้า สู้เขา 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 อ้าว ไปแล้ว ไปแล้ว น้องนิ่งไปแล้วตอนนี้ น้องนิ่งไปแล้ว อ้าว สัตว์ อ้าว ชนกันไปแล้ว โอ้ นิ่งไปแล้ว น้องยูนิคอร์นเรานิ่งไปแล้ว นี่ วิ่งไปแล้ว เดินไปด้วยกันเลย ไหนดูซิ โอ้ เขาวิ่งไปแล้วนะคะน้องๆ ชน ชน เอาเขาชนไปแล้ว อี เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าดีกว่า เดี๋ยวไปเติมถ่านให้ก่อน ไปเติมพลังก่อนนะคะ ตอนนี้เหมือนพลังจะหมดแล้ว ไปแล้ว ดูสิ <laughs> ไปแล้วอ่ะ ดูดิ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปเติมพลังให้น้องๆก่อน เราต้องไปเติมพลังให้น้องๆก่อนนะคะ ตอนนี้ น้องไม่ไหวแล้ว ไปติดตามกันนะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวมาเติมพลังให้น้องว่าน้องจะวิ่งได้เร็วขนาดไหน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะ ขอบคุณครับ